ถือว่าโอเคเลยเดี๋ยวเราลองกดขึ้นดูนะครับว่าเป็นยังไง เห็นไหมก็ถือว่าดึงน้ำหนักได้เลยนะครับแบบนี้เกิดว่าจะให้มันเดินผ่านได้ง่ายๆแล้วก็เอาขึ้นไปไว้ข้างบนครับพอเราตากเสร็จพอมันสุดมันจะหยุดเองอัตโนมัติเดี๋ยวเราก็เอาขึ้นสุดแล้วก็เปิดพัดลมไว้สักพักมันก็แห้งแล้วครับ
ราวผ้าอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ราคาหลักพันคุณภาพหลักล้าน มีรีโมทปรับนะคะ สามารถเอาไว้ในห้องเล็กๆ คอนโด หรือว่าที่ที่แบบอยากให้มันโล่งๆเนี่ย ตากผ้าปุ๊บกดปรับขึ้นไปปรับระดับได้นะคะ หยุดได้นะคะ มีไฟนีออนไฟฆ่าเชื้อโรคนะคะ แล้วก็มีพัดลมใบพัด สามารถพัดผ้าถึงจะอยู่ในที่ร่มหรือจะอยู่ในคอนโดอยู่ในบ้านผ้าก็แห้งนะคะ ผ้าไม่อับชื้นแน่นอน เห็นไหมคะ ตรงนี้สามารถใส่ได้มากกว่า 40 ตัวนะ ตรงนี้ปรับได้นะคะ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะจัดส่งของไปให้ลูกค้าค่ะ อันนี้นะคะก็กำลังจะเปิดดูว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ เปิดมาก็จะเจอตัวเครื่องเลย แล้วก็แผ่นกรองพัดลม แผ่นพัดลม แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างครบหมดในนี้ค่ะ และนี่ก็คือการติดตั้งสั่งซื้อกับเรานะคะ จัดส่งฟรีแถมยังติดตั้งฟรีทุกบ้านทั่วประเทศไทยเลยค่ะ โปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ ปกติราคา 10,900 บาท วันนี้เอาไปเลยลดราคาพิเศษ 6,990 บาท มีให้เลือก 3 สีนะคะ สีดำ สีขาว และสีทอง สนใจแจ้งชื่อที่อยู่สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน inbox เลยค่ะ